สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวเมืองพระชนกจักรีค่ะ เมืองพระชนกจักรีก็คือจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะ เหตุใดจังหวัดอุทัยธานีจึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองพระชนกจักรี เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันค่ะทุกคน ขอย้อนประวัติศาสตร์ไปที่เจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน ซึ่งเป็นราชทูตในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ซึ่งเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน ก็มีบุตรชื่อขุนทองค่ะ ขุนทองรับราชการในแผ่นดินของพระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่แปด และได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยาวรวงศาธิราช เสนาบดีคลัง ซึ่งเจ้าพระยาวรวงศาธิราช มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อนายทองคำ ซึ่งรับราชการกับเจ้าฟ้าเพชร หรือกรมพระราชวังบวรค่ะ และท่านได้มีตำแหน่งเป็นจมื่นมหาสนิทนะคะในสมัยนั้นกรุงศรีอยุธยามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะ ทั้งศึกนอกศึกในวุ่นวายกันไปหมด จมื่นมหาสนิทจึงได้อพยพครอบครัวไปอยู่ที่หมู่บ้านสะแกกรัง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ในระหว่างที่อยู่ที่หมู่บ้านสะแกกรังนั้น ภรรยาของจมื่นมหาสนิทก็คลอดบุตรชายชื่อนายทองดีค่ะ ในเวลาต่อมาเมื่อกรมพระราชวังบวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ จมื่นมหาสนิทก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาราชนุกูลปลัดทูลฉลองกรมมหาดไทย จึงได้ย้ายครอบครัวกลับไปอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาดังเดิมและเมื่อนายทองดีมีอายุเข้ารับราชการจึงให้มาอยู่กรมมหาดไทย และก็ได้รับโปรดเกล้าเป็นหลวงพิพิธอักษร และต่อมาได้เลื่อนเป็นพระอักษรสุนทรเสมียนตรากรมมหาดไทย ในช่วงที่นายทองดีดำรงตำแหน่งเป็นหลวงพิพิธอักษรนั้นได้สมรสกับคุณดาวเรือง มีบุตรธิดาหลายคน และบุตรคนที่สี่เป็นชายชื่อนายทองด้วงค่ะ ทุกท่านพอจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ นายทองด้วงก็คือรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง และนายทองดี หรือหลวงพิพิธอักษร หรือพระอักษรสุนทร ก็คือพระปฐมบรมราชชนกแห่งราชวงศ์จักรี ผู้ซึ่งประสูติที่หมู่บ้านสะแกกรัง อุทัยธานีนั่นเอง ดังนั้น อุทัยธานีจึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองพระชนกจักรีค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงก็ได้พาทุกท่านมารู้จักกับความหมายของเมืองพระชนกจักรีกันไปแล้วนะคะ ในคลิปต่อๆไปจะพาทุกท่านไปเที่ยวอย่างเมืองพระชนกจักรีจะไปที่ไหนบ้าง ก็ขอเชิญติดตามรับชมกันได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story กันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ